คนแรกที่ได้ฟังอนุปุพพิกถาคือพระยสะ เคยได้ยินชื่อไหมพระยสกุลบุตร คนไทยจะเรียกพระยศนะพระยสกุลบุตร แล้วคนต่อมาก็คือพ่อของพระยสะ พระยสะฟังตรงเนี้ยนะอนุปุพพิกถาได้เป็นพระโสดาบัน นะ อนุปุพพิกถาก็คือสิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่แหละ นะพระยสะบารมีท่านเต็มแล้ว ท่านฟังแล้ว ได้โสดาบัน แล้วเสร็จแล้ว พ่อของท่านมาตาม นะ พ่อเป็นเศรษฐีใหญ่นะ ลูกชายออกจากบ้านมาแต่กลางคืนลูกชายเบื่อเบื่อกามหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องความสุขทางโลกนะยุ่งกับดนตรีขับร้องฟ้อนรำสาวสาวสวยๆนะบารมีท่านเต็มแล้วท่านเบื่อท่านออกมาจากบ้านเดินบ่นมาเรื่อยๆนะ ที่นี่ขัดข้องหนออะไรเงี้ยว่าไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าบอกที่นี่ไม่ขัดข้อง ท่านก็เลยเข้าไปฟังธรรม นะฟังอนุปุพพิกถานี่แหละเราได้โสดาบัน นี่ตอนเช้านะพ่อมาตาม พระเจ้าก็ให้ซ่อนพระยัสสะไว้ก่อนนะ ท่านซ่อนพระยัสสะยังไม่ให้พ่อเห็นนะ พอพ่อพระยัสสะมาถึง พระเจ้าก็สอนอนุปุพพิกถาให้อีก พ่อพระยัสสะนะ ได้โสดาบันพระยัสสะฟังแล้วได้พระอรหันต์ คราวนี้ท่านก็เลยอนุญาตให้พ่อลูกเจอกัน พ่อก็ชวนพระยสะกลับบ้าน พระยสะก็มองพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่า พระยสะเป็นพระอรหันต์แล้วนะไม่เหมาะที่จะอยู่บ้านหรอก พ่อนะเป็นพระโสดาบันแล้วนะได้ยินว่าลูกเป็นพระอรหันต์นะปลื้มใจนะ ไม่ชวนลูกกลับบ้านแล้วนะ วันนิมนต์พระพุทธเจ้านิมนต์พระยสะไปทำบุญที่บ้าน ไปเทศ อันนี้แหละนะ ให้คนที่บ้านฟังก็ได้ธรรมะกัน ต่อมาเพื่อนของท่าน50 กว่าองค์ออกมาบวชบรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดเลย เนี่ยธรรมะอนุปุพพิกถาไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ